สวัสดีครับผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับวันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Honda City ปี 2014 นะครับ ตัวนี้เป็นจอ CD MP3 ธรรมดานะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนเป็นวิทยุ Android นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะให้ดูในส่วนของรูปแบบของงานติดตั้งก่อนนะครับว่าเราเป็นชุดปลั๊กนะครับไม่มีการตัดต่อสาย 100% นะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นในส่วนของ ปลั๊กวิทยุเดิมนะครับนี่นะฮะปลั๊กวิทยุเดิมแล้วก็ใส่เป็นตัวอะแดปเข้าไปแล้วก็หัวตัวนี้ก็มาเสียบเข้ากับหลังวิทยุของวิทยุ Android นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นชุดปลั๊กกล้องนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นในส่วนของปลั๊ก FM นะครับที่เราอะแดปเข้าไป นะฮะนี่นะฮะ ทุกอย่างเห็นไหมครับไม่มีการตัดต่อสายเลยนะครับสายเดิมของรถทุกอย่างยังเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับนี่สายเดิมของรถนะครับ นี่อะแดปเข้าไปนะฮะ นี่ก็อะแดปเข้าไป นะครับโอเคนะครับเดี๋ยว ในส่วนของการติดตั้งทุกคนก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว่าที่อื่นผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้ามาที่ไทยคานี่ ปลั๊กตรงรุ่นแน่นอน 100% ครับผมเดี๋ยวเรามาลองชมหลังจากติดตั้งกันไปแล้วนะครับผม อันนี้นะครับเมื่อเราติดตั้งเข้าไปนะฮะก็จะได้ขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะครับในของรถยนต์ Honda City นะฮะเดี๋ยว ไปหน้าเมนูแอปหน่อยครับ หน้าเมนูแอป นี่นะฮะ แล้วก็ ลอง เล่นแยกหน้าจอ นะครับ ต้องเป็น GPS นี่นะครับก็สามารถที่จะ แยกหน้าจอได้ นะครับ ฝั่งนี้ก็เราดู ระบบนำทางนะครับฝั่งนู้นก็ฟังในส่วนของ ดูในส่วนของ YouTube นะฮะหรือว่า มิวสิกเพลงอะไรต่างๆก็ได้นะฮะระบบ control พวงมาลัยครับ เอาแบบลดดีกว่าเพิ่มลดเสียงได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของกล้องมองหลังครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะฮะ มุมมองภาพกว้างนะครับเห็นคิ้วท้ายด้านล่างนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นในส่วนของระบบของจอนะครับที่เราตั้งค่าไว้ นะครับ ออกจาก KR นะฮะ ก็จะกลับตัดไป โหมดเมนูเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องมองหลังกันครับ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งกล้องมองหลังนะครับที่เราเพิ่มเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของรูปแบบของงานติดตั้งผมก็ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับมาในส่วนของ รูปแบบการใช้งานต่างๆนะฮะ พวกแอปต่างๆเราก็สามารถที่จะโหลดแอปลงมาได้นะครับมันก็ เป็น Android ทั่วไป นะครับก็ใช้งานกันไม่น่าจะยุ่งยากนะฮะ นี่นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.thaicar-accessories.com นะครับหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถติดตามผลงานการติดตั้งทางเพจถูกใจ Thaicar shop นะครับ วันนี้ผมเล็กจาก Thaicar-accessories ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณครับ